จากหนังสือ Atomic Habits นะครับ เขาบอกว่าเราไม่สามารถสร้างนิสัยใหม่ๆ ในสภาพแวดล้อมเดิมๆได้ นี่คือสิ่งที่เขาวิจัยออกมา เราไม่สามารถที่จะอ่านหนังสือ ให้เข้าใจได้ โดยไม่มีสิ่งรบกวนสมาธิเรา ในขณะที่เราอยู่ในห้องนั่งเล่นที่ใช้เล่นโทรศัพท์ทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้น คนที่อยากจะอ่านหนังสือก็ไม่สามารถที่จะอ่านได้ในห้องที่เราเล่นโทรศัพท์อยู่ หรือว่าทำสมาธิได้ยากในห้องนั้น เราจึงต้องเปลี่ยนสถานที่เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมใหม่ก็คือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเดิมเพื่อสร้างพฤติกรรมใหม่ๆครับ นี่เป็นเรื่องราวที่สุดยอดครับผลการวิจัยที่ยอดเยี่ยมของ Atomic Habit ครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ